พบกับอาณาจักรบ้านพีเพชรนะครับ ให้ความรู้สึกแบบร่มรื่นสุดๆเลยครับ แล้วก็เป็นส่วนตัวสุดๆเลยนะครับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ใหญ่มาก คาราโอเกะครับจอเริ่มเทิ่มเลยครับผมนุ่มมาก ที่นี่เขาจะมีห้องครัวทั้งห้องครัวข้างในและครัวข้างนอกนะครับ ห้องนอนแอร์เย็นมาก ห้องน้ำเขาใหญ่มากนะห้องน้ำตรงนี้แต่มีอ่างให้สองอ่าง เหมือนมาเที่ยวรีสอร์ทนะครับ ไฮไลท์คือระเบียงออกไปนั่งชิลริมสระว่ายน้ำทำคอนเทนต์เสี่ยงตายดีกว่า พบกับอาณาจักรบ้านพีเพชรนะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถของเขาครับหน้าบ้านจอดได้สิบกว่าคันเลยครับโหกว้างขวางมาก นี่ ยอด เข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลย เข้ามาในตัวบ้านหลังนี้เขาก็ตกแต่งมา ด้วยต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยนะ ให้ความรู้สึกแบบร่มรื่นสุดๆเลยครับ แล้วก็เป็นส่วนตัวสุดๆเลยนะครับ นี่ เข้ามาในตัวบ้านก็เจอกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่เวอร์ มีสระเด็กด้วยนะ ตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่ไว้ถ่ายรูปด้วย โอเค ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโต๊ะพูล ที่บ้านเขามีโต๊ะพูลไว้ให้ด้วยนะครับ ไปดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับผม ข้างในตัวบ้านนะครับ เราเจอ คาราโอเกะครับจอเริ่มเทิ่มเลยครับผม นี่แล้วก็จะมีลำโพง เจ บี แอล ให้ด้วยนะ ลำโพงใหญ่มาก มาพร้อมกับไมค์ร้อยสองตัว ตึ๊ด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  พี่โก้ขอดูหน่อยครับว่าเสียงเพลง โอ้โหลำโพงเสียงดีเวอร์ แล้วโซฟาของเขาก็คือใหญ่จริงๆนะครับ นี่ รองรับได้ประมาณ เจ็ดแปด คนเลย ตอนนี้ก็จะมีที่นั่งน่ารักน่ารักด้วยนะ อึ๊บ นุ่มมาก โต๊ะทานข้าวเขานั่งได้ถึงหกคนเลยครับภายในตัวบ้าน ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ที่นี่เขาจะมีห้องครัวทั้งห้องครัวข้างในและครัวข้างนอกนะครับครัวข้างในก็จะมีอย่างนี้ครับ มีบาร์มีที่ล้างแก้วอะไรให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบาร์นั่งให้ด้วยนะครับผมแต่มีเตาแก๊สให้ด้วยนะตรงนี้ เตาแก๊ส ไว้ทำอาหารเช้าง่ายๆก็มีเครื่องปิ้งขนมปังมีไมโครเวฟให้นะครับอ่าด้านนอกก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่ให้หนึ่งตัว เข้ามาครัวด้านนอกนี้ครับ ทำอาหารหนักๆได้เลยจะมีที่วางของค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้แล้วมีจะซิงค์ขนาดใหญ่สองซิงค์ จะมีเตาแก๊สให้สองหัว สามารถทำอาหารได้ วันนี้เรามีเมนูข้าวมันไก่ครับพี่โก้ทำเอง สุดฝีมือเลยครับผม ต้องห่วงต้องห่วง อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ นี่ สามารถอาบน้ำได้นะครับตรงนี้ ไม่ต้องเดินไปไกลเลยอาบน้ำได้ก็มีซิงค์ล้างมือจะเป็นซิงค์ทรงอย่างนี้นะครับน่ารักมาก นี่ไอทิปนี่โคตรน่ารัก วันนี้ข้าวมันไก่พี่โก้จะเสร็จกี่โมงครับ
รอลงน้ำก็ต้มไก่แล้วมันจริงๆทำเร็วได้แต่ว่าอาจจะไม่อร่อย
พี่โก้พี่เกมนะครับอดีตร้านข้าวมันไก่นะครับโชว์ฝีมือนะครับวันนี้ นี่เป็นห้องนอนแรกนะครับผม นี่ ห้องนอนนี้จะเป็นเตียงห้าฟุตหนึ่งเตียงนะครับ เราตบตอน โอ้โห เตียงถือว่ากำลังดีนะครับ สบายมากตรงนี้จะมีที่ชาร์จแบตให้สองจุดนะครับจุดตรงนี้แล้วก็จุดตรงนู้นด้วยมีจุดข้างบนด้วยสามารถชาร์จแบตได้หลายที่เลยนี่ที่วางของเราก็จะมีให้ตรงนี้ มีห้องน้ำในตัวนะครับ จ๊ะเอ๋ ไม่มีใคร นี่ห้องน้ำก็จะเป็นแนวเดียวกับข้างนอกเลย นี่ ห้องนี้ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันนะครับ เราดูจากตรงนี้ก็พอแล้วนะเราจะเข้าไป ห้องนอนแอร์เย็นมาก มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะ อ๋อห้องนี้จะเป็นห้องมุมครับ ห้องใหญ่กว่าห้องอื่นๆนะห้องนี้เตียงขนาดหกฟุตครับ นี่ ฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะมีโซนตู้เสื้อผ้ามากกว่าครับ นี่ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะกว่า แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย
ต้องมากี่วันครับเก็บเยอะขนาดนี้
มาเป็นเดือนได้อยู่ <laughs> เฮียห้องน้ำเขาใหญ่มากนะห้องน้ำนี้จะมีอ่างให้สองอ่าง แล้วก็แอบมาอาบน้ำฝั่งนี้ได้เลย ตะเอ๋ ทะลุออกไปเข้าห้องน้ำฝั่งนี้ โอ้ห้องน้ำเขากว้างมากเลยนะครับ นี่นี่ก็เป็นห้องใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นเตียงหกฟุตนะครับผม ห้องน้ำในตัว นี่ห้องน้ำเป็นสไตล์เดียวกันเหมือนกันนะครับ มีที่นั่งตรงนี้ด้วย โต๊ะกินข้าวใหญ่มากครับโต๊ะริมสระ โอ้
น้ำมันปิดแล้วปิดแล้ว
โต๊ะใหญ่มาก ด้านนอกเขามีพัดลมมาให้ด้วยนะ นี่สระว่ายน้ำ ดูบรรยากาศสาวๆการเล่นน้ำนะครับผมอืมจะมีโต๊ะพูลให้ด้วยนะ
มันไม่แข่งกัน
ฮะ
หรือว่าอ๋อนั้นแข่งคลิปตัน
อืมลูกส้ม โอ้โห เหมือนจับวาง ของแท้ครับของแท้
ลูกไหนต่อครับพี่โก้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละอ่ะ
ไป ไฮไลท์คือห้องนอนสองห้องด้านนอกนะครับ นี่ สองห้องนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ เขาจะมีโต๊ะโยกให้นั่งชิลๆด้วย อ๋อ บรรยากาศเหมือนมาเที่ยวรีสอร์ทนะครับ จะมีคนอยู่ไหมเนาะ
ลุ้นกันครับ
ตาเอ๋มีคนอยู่นะครับขออนุญาตไปห้องอื่นนะครับ ที่บ้านเขาจะมีป่อปลาไปด้วย ลอยกระทงที่นี่คงจะมีความสุขนะดู <laughs> นี่ครับห้องนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับผม นี่ มาดูภายในตัวห้องนอนกันเลยนะครับ ห้องนี้จะใหญ่มากครับ มีเตียงหกฟุตให้สองเตียง แล้วก็จะมีเตียง สามจุดห้า ฟุตหนึ่งเตียงด้วยนะครับ โอ้ห้องใหญ่จริง ไฮไลท์คือระเบียงออกไปนั่งชิลริมสระว่ายน้ำเขาเรียกว่าบ่อน้ำนะครับ ริมบ่อน้ำจะมีที่นั่งอย่างนี้ด้วย ถ้าเกิดกูนั่งจะหักหรือเปล่า ทำคอนเทนต์เสี่ยงตายดีกว่า <laughs> เฮ้ย แข็งแรงนะครับผม เฮ้ย เห็นแรงนะ โอ้นั่งชิวๆตรงนี้เลย ห้ามลงสระนะครับ <laughs> มีป้ายอยู่นะ เขามีเขามีเขามีกล้องนะครับ <laughs> นี่ตอนนี้จะมีมีที่นั่งเลยนะครับ เอาไว้มานั่งชมบรรยากาศนะครับ นั่งชิลตอนเช้าก็ บรรยากาศดีครับ มีเสียงนกร้องชิวๆ โอเค อึ๊บ <laughs> มาดูห้องน้ำกันหน่อยนะครับ ว่าห้องน้ำจะเป็นยังไง นี่ โอ้ห้องน้ำก็ถือว่ากว้างใหญ่เหมือนกันนะ มีโซนเปียก โซนแห้ง แล้วก็มีอ่างล้างมือให้ครบครบเลย ล้างมือสักหน่อย
เอาเหี้ย
แล้วพบกันนะครับคลิปต่อไป พี่โก้จะพาไปดูบ้านไหน ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย